นี่นี่สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ tutorial สอนวิธีการใช้ addon Devil addon Blue Lock ที่เราเป็นคนทำนะคะ ไอสีฟ้าๆในช่องแรกนี้ก็คือ สิ่งที่อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะเมนูเอาไว้สุ่ม อืม เอาไว้แบบเปลี่ยนพวก playstyle แล้วก็พวก skill อะไรต่างๆ blah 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 อืม นั่นแหละ แล้วก็วิธีการได้ไอ้ knowledge น่ะ คือความรู้เนาะเราก็ต้องทับกิฟเอาหรือไม่ก็เตะเข้าโก ถ้าเตะเข้าโกเนี่ยมันจะได้ทีละสองอันเว้ย พวก spawn บอลมันอยู่ในช่อง item แล้วไม่รู้มันเป็นไรอะเออเกือบลืมเลย ส่วนวิธีการ spawn โกก็อยู่ในไข่นี่เหมือนกันเนาะ จะต้อง spawn ก่อนนะ ค่อยทำแบบทีหลัง ถ้าเกิดทำแบบก่อนมันอาจจะไม่ตรงกับแบบคุณก็ได้ มันไม่สามารถเปลี่ยนทิศได้อะซึ่งด้วยความที่มันเป็น structure เนาะ มันถ้าเกิดวางหลาย ๆ อันมันจะ bug แบบนี้เลย เนี่ยมันจะดูดโกเข้ามาหากัน เราก็ต้องทุบ barrier ทิ้ง เพราะว่าสิ่งที่เราวางไว้มันเป็น barrier แล้วก็อย่าลืมทุบ command ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะ ทางที่ดีถ้าจะไม่ให้มันยุ่งยากก็ใช้แค่วางโกแค่อันเดียวก็พอแล้วเนาะ ขั้นตอนการรีวิวแล้วนะคะ ก็เราจะมารีวิวจากการเตะธรรมดา การ tackle ธรรมดา แล้วก็การเลี้ยงธรรมดาก่อน อันนี้ก็เป็นการ tackle tackle ธรรมดา ถ้าเกิดเราก้มหน้าเตะหรือว่าก้มหน้า tackle เนี่ย มันจะเป็นการเจาะส้น มันจะทำให้บอลไปกระเด็นไปด้านหลังเนาะ แบบนี้เลย แล้วก็วิธีการเลี้ยงบอลเนี่ย คุณก็แค่กดวิ่งธรรมดาวิ่งในเกมนี้แหละ มันบอลมันจะตามคุณมาเอง เออ แล้วก็ถ้าเกิดกดกระโดดอ่ะ มันจะเป็นการลิฟต์บอลขึ้น อันนี้เป็น moveset ของชิโร่นะ skill แรกก็จะเป็น Dragon Dive เป็นลูกวอลเล่ปกติเลย เอาไว้ยิงโกได้ เอาไว้รับบอลคนอื่นได้ แล้วก็การที่เราจะเตะออกจากโกอะเราไม่สามารถเลี้ยงบอลออกจากโกได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน bug ก็เลยให้เตะออกจากโกเท่านั้น ส่วนอันนี้เป็น skill สองเป็น Dragon Heading ก็พุ่งชนบอลแบบนี้เลย ส่วนวิธีการเปิดโหมดของ Moveset Shido เราจะต้องมี Flow กันนะ Flow State ก็คือมันแล้วแต่ตัวว่าจะใช้อะไรบ้าง ของ Shido ก็เป็น Flow แบบนี้เลย
前歯。
อันนี้วิธีการใช้ Big Bang Dive โดยไม่ต้องให้เพื่อนส่งให้เนาะ เราได้ trick มาจากเพื่อน คือเราจะต้องมี Passive Sprint แล้วก็กดวิ่งให้ทันตอนที่เราเตะขึ้นไปอะ Big Bang Dive มันจะเตะไปด้านหลังนะ เหมือนในเรื่องเลย ไม่ได้ล็อกเข้าโกหรือเตะไปด้านหน้าเหมือนเกมบางเกมนะ
あれ、なんだこの感覚。俺のサッカー細胞がスパークしろと肉踊る。ビッグバンドライブ。
ขี้เกียจตัดคลิปละ ลิงก์ addon อยู่ใน Discord แล้วก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้ description เลย See you again ครับจ้า。